เข้าสู่ช่วงทันโลกเศรษฐกิจแล้วค่ะ มีข่าวดีๆสำหรับคนที่ชอบทานขนมประเภทเค้กคุกกี้ แต่ว่ากลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าบริษัทน้ำตาลราชบุรีนะคะ ได้คิดค้นน้ำตาลที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ชื่อว่าน้ำตาลพาราทีนทำจากอ้อยแท้ๆคุณภาพ แล้วก็เขาบอกว่าไม่ทำให้มีสารที่จะก่อให้เกิดสิ่งที่เป็นพิษกับร่างกายด้วยล่าสุดนะคะ โรงแรม Grand Mercure Fortune ค่ะ ได้เอาน้ำตาลชนิดนี้มาใช้ทำเค้กคุกกี้ทำเบเกอรี่จำหน่าย แล้วก็ปรากฏว่าอร่อยได้ผลนะคะ มียอดขายที่ดีน่าพึงพอใจ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดในช่วงทันโลกเศรษฐกิจ เพราะว่าน้ำตาลชนิดนี้เห็นบอกว่ากำลังจะวางขายทั่วประเทศแล้วค่ะ
ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด ยี่สิบห้า ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันประเทศไทยมีการส่งออกน้ำตาลมากเป็นอันดับสองของโลกเลยนะคะโดยรองจากประเทศบราซิลเท่านั้นเองค่ะในส่วนมูลค่าการส่งออกก็มีมากถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงของเข้าใกล้ฤดูกาลในเรื่องของการผลิตน้ำตาลแล้วใช่ไหมคะดร
ค่ะก็อยู่เป็นช่วงที่เรากำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะเปิดหีบในช่วงประมาณกลางเดือนธันวาเนี่ยค่ะ
อือฮึเปิดหีบนี่คืออะไรคะ
คือในธุรกิจน้ำตาลเนี่ยเราจะผลิตแค่ประมาณสาม สามเดือนต่อปีนะคะนั่นคือ
อืม
รับอ้อยเข้ามา
อือฮึ
ที่ที่เขาเรียกว่าเข้าหีบซึ่งฤดูเปิดหีบเนี่ยสามเดือนตั้งแต่ประมาณกลางธันวาจนถึงปลายมีนา
โรงงานน้ำตาลราชบุรีนี่เรามีพนักงานอยู่ทั้งหมดกี่คนนะคะ
ประมาณสามร้อยห้าสิบคน
แต่ว่าเห็นในช่วงเปิดหีบเนี่ยก็ต้องมีพนักงานเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบเท่าตัวค่ะ
อือฮึสัดส่วนตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการส่งออกน้ำตาลณปัจจุบันเป็นยังไงคะอัตราแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างดีใช่ไหมคะ
ตอนนี้ที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ในปีสองสามปีหลังเนี่ยค่อนข้างจะดีนะคะ
อือฮึ อืม
อัตราอย่างราคาน้ำตาลในโลกเนี่ยก็ค่อนข้างเพิ่มเพิ่มสูงขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ทำให้น่าจะมีแนวโน้มที่ธุรกิจขยายตัวมากขึ้นนะคะ
อือฮึแล้วปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีโรงงานน้ำตาลอยู่กี่โรงงานคะ
มีทั้งทั้งหมด สี่สิบเจ็ด โรงงาน
อือฮึและในแนวโน้มมุมมองของดรดรมองว่าจะมีเพิ่มขึ้นไหมคะ
ค่ะ ก็คาดว่าน่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นนะคะก็ก็เพราะว่าพอราคาน้ำตาลดีขึ้นเนี่ยก็มีคนหันมาขยายโรงงานเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ โรงงานน้ำตาลราชบุรีเองเนี่ยเราจะมีการปรับตัวกับการแข่งขันที่กำลังจะ มาถึงในอนาคตนี้อย่างไรบ้างคะ
คือเราเราก็พยายามเรื่อง cost efficiency อะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องเรื่องต้นทุนการผลิตก็เป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็ทุกปีก็มีการปรับปรุงเครื่องจักรมาตลอด
อือฮึ อืม ล่าสุดมีผลิตภัณฑ์เปิดไลน์หมายถึงในส่วนของโรงงานเองเราเปิดไลน์เปิดฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพด้วย ซึ่งดรจะเป็นคนดูแลเองเลย ตรงนี้นี่คือฝ่ายอะไรคะดร
เขาเรียกว่าฝ่ายผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเน้นไปในในเรื่องเรื่องโภชนาการที่ที่เรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
อือฮึ
อาจจะแตกลายออกไปมากขึ้นจากจากน้ำตาลที่มีอยู่
อืมอย่างนี้แล้วตัวนวัตกรรมล่าสุดเลยคืออะไรคะน้ำตาลที่ดรคิดค้นขึ้น
ค่ะ น้ำตาล <laughs> คือคือทางทางทีม
ค่ะ
ของ ฝ่าย อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะตอนแรกก็เป็นการหาหาเทคโนโลยีเพื่อผลิตอาหาร
อือฮึ
ในเชิงสุขภาพแล้วก็มาค้นพบน้ำตาลตอนนี้เรามีชื่อเรียกทางการค้าว่าพาลาทีนเป็นน้ำตาลไอโซโมโทโลสเป็นน้ำตาลชนิดใหม่ซึ่งซึ่งอาจจะยังไม่เป็นที่แพร่หลายนัก
ดังนั้นถือว่าเราเป็นที่แรกที่ผลิตน้ำตาลแบบนี้เลยไหมคะ
ในประเทศไทยใช่ค่ะ
ประโยชน์ของน้ำตาลชนิดที่ว่านี้คืออะไรคะ
ข้อดีของมันคือมีค่าดัชนีไกลซีมิกต่ำเป็นดัชนีที่วัดระดับน้ำตาลในเลือดเมื่อบริโภคอาหารชนิดหนึ่งเข้าไปค่ะ
อือฮึ
ทีนี้เมื่อบริโภคอาหารชนิดนี้เนี่ย น้ำตาลคือมันค่อยๆซึมเข้าสู่กระแสเลือดก็ก็จะถือว่าเป็นมีดัชนีไกลซีมิกต่ำ
อืม อือฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำตาลตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของสุขภาพ ด้วย แล้วก็เหมือนกับ จะไม่มี จะ จะช่วยในเรื่องของไม่ทำให้อ้วนอย่างนี้หรือเปล่าคะ ถ้าพูดง่ายๆ
คือไม่ทำให้อ้วนในลักษณะที่ว่าเรารู้สึกอิ่มเราก็ไม่อยากจะรับประทานใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าอีกอีกอีกแนวทางหนึ่งคือมีงานวิจัยนะคะ
ค่ะ
จากประเทศเยอรมนีที่ที่ค้นพบว่าเมื่อ ให้นักวิ่งเนี่ยก่อนที่จะวิ่งนะคะรับประทานเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลชนิดนี้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ก่อนวิ่งแล้วก็ ผลผลวิเคราะห์พบว่าหลังวิ่งเนี่ย ค่าไขมันในเลือดเนี่ยต่ำลงถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ถ้าเกิดเทียบกับบริโภคเครื่องดื่มประเภทอื่นนะคะก่อนวิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้น
อือฮึ
คือคือต้องต้องวิ่งนะคะอันนี้พูด <laughs> ไม่ใช่บอกว่า
อันนี้พูดถึงต้องวิ่ง
ใช่คือมันช่วยให้เราเผาผลาญไขมันในเลือดได้ได้มากมากขึ้นนะคะ
และเตรียมที่จะวางตลาดเมื่อไหร่คะนี้
คือจริงๆตอนนี้เราก็มีการเป็นลักษณะรูปแบบขายส่งนะคะแล้วก็ขายให้ธุรกิจร้านอาหารหรือเบเกอรี่ค่ะ
อืม เบเกอรี่ต่างๆค่ะ
อย่างอย่างเช่นที่ที่โรงแรม Grand Mercure Fortune เนี่ยก็เป็นพันธมิตรของเรา
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้ว ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วด้วยใช่ไหมคะเขานำไปใช้ในส่วนไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะที่เบเกอรี่ ที่ที่เบเกอรี่เขานะคะก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์คือทั้งเค้กเขาจะมีมีบลูเบอรี่ชีสเค้กมีตัวช็อกโกแลตเค้กพวกเบเกอรี่
อือฮึ อือฮึ ต่างๆในนั้น
บิสกิตต่างๆ
ดรคะในส่วนของนวัตกรรมน้ำตาลในรูปแบบต่างๆเนี่ยมีความจำเป็นไหมคะ
คืออันนี้ก็ คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะคะการที่เขามี
อือฮึ
ทางเลือกเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ทางเลือกใหม่ๆที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
อืม ในส่วนของโรงงานน้ำตาลราชบุรีเรามีวางแนวทางการตลาดไว้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าเกิดดูตัวอย่างในต่างประเทศเนี่ยนะคะ
อือฮึ
น้ำตาลตัวนี้เนี่ยก็ถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารค่อนข้างจะแพร่หลายที่เน้นประโยชน์ด้านสุขภาพนะคะแนวทางการตลาดของเราเนี่ยก็คงจะคล้ายคลึงกับในต่างประเทศเพราะเราเราจะเน้นเป็นอุตสาหกรรมอาหารซึ่งผลิตอาหารอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะเพิ่มมูลค่าหรือเพิ่มความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์นะคะก็แนะนำให้นำสินค้าตัวนี้ไปไปใช้ค่ะ
ค่ะ อืม ทีนี้ต้องให้ดรฝากถึงผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็เบเกอรี่ต่างๆสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากจะ ขอเชิญมาทดลองน้ำตาลพาลาทีนนี้นะคะเรามั่นใจว่าอร่อยเท่าน้ำตาลทั่วไปนะคะแล้วก็ยังเพิ่มประโยชน์ทางด้านสุขภาพให้กับผู้บริโภคอีกด้วยอยากดูตัวอย่างเนี่ยก็ขอเชิญให้มาดูที่ Fortune นะคะ
อือฮึ
มาช่วยลองชิมแล้วก็ดูว่ามันเป็นมันได้คุณภาพจริงๆและอร่อยด้วยนะคะ
อือฮึ